เรื่องของการ บริหารจัดการการดูแลทรัพยากรแร่ของประเทศไทยเนี่ย นะครับให้มันตอบสนองกับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคมชาวบ้านเนี่ยผมว่ามันมีพัฒนาการที่ที่ดีขึ้นมาโดยลำดับนะฮะ ความจริงกฎหมายแร่เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ยพรบแร่ สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ยนะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาจะมีเรื่องของจะเน้นเรื่องของการขออนุญาตนะครับแล้วก็ มีการเรื่องของการดูคำขอแล้วก็เรื่องอนุญาตนะครับแต่ว่า ในเรื่องของ การดูแล ในเรื่องของการมีส่วนร่วมให้ภาคประชาชนเข้ามีส่วนร่วมมากขึ้นหรือว่า จะให้ หน่วยที่เขา อาจจะไม่รู้เรื่องทางวิชาการอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ให้เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนหรือว่าภาคภาครัฐนะครับหรือว่าสถาบันการศึกษานะครับแล้วก็ตัวแทนภาค ภาคประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม ในเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยอาจจะยังน้อยอยู่นะในในในช่วงในช่วง สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ยครับแต่พอ มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการประท้วงบ้างเรื่องของการร้องเรียนอะไรพวกนี้มากขึ้นทีนี้ ทางรัฐบาลนะครับก็เห็นว่ามันก็น่าจะเอาปัญหาพวกนี้มาคุยกันละไม่ว่าเป็นปัญหาเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของความไม่พอใจของภาคประชาชนอะไรพวกนี้ก็มาแล้วก็ มีการปฏิรูปนะเรื่องระบบการบริหารการแร่เรื่องระบบกฎหมายนะครับโดย มีเรื่องของคณะกรรมการนโยบายบริหารการแร่แห่งชาติขึ้นมานะครับก็ในในส่วนนี้ก็สามารถที่จะ ช่วย มีกลไกที่ ภาคประชาชนนะครับแล้วก็ทุกส่วนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับหน่วยงานที่เขาดูแล ในกฎหมายต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการหัวแร่ทั้งหมดก็จะมาอยู่ในคณะกรรมการชุดนี้ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแล้วก็ในภายใต้กรรมการนโยบายบริหารการแร่แห่งชาติเนี่ยเขาก็จะมีคณะอนุกรรมการที่เป็นกลไกของการที่จะไปศึกษาในรายละเอียดต่างๆนะครับก็ถือว่าการมีส่วนร่วมก็จะมีมากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การ บริหารจัดการแร่ให้มันตรงเป้านะมียุทธศาสตร์มีนโยบายนะครับเพราะว่ากฎหมายแร่ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเขาจะมีเรื่องของหมวดนโยบายนะครับซึ่งมีคอนอ แล้วก็มีการกำหนดว่าจะต้องมีการทำแผนแม่บท นะครับมีการทำยุทธศาสตร์นะครับยุทธศาสตร์ก็คือยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาตินะครับเรื่องของแผนแม่บทก็เป็นระยะกลางระยะ ห้า ปีนะครับว่าทิศทางระยะ ห้า ปีเนี่ยจะมีการ กำหนด mining zone อยู่ที่ไหนบ้าง นะครับจะมีการทำในเรื่องของ ยุทธศาสตร์ภายใต้แผนแม่บทเนี่ยนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจำแนกเขตทรัพยากรแร่นะครับ เรื่องของพัฒนาเรื่องกลไกการอนุญาต นะครับ เรื่องของเอ่อของการที่จะส่งเสริมให้ประชาชนภาคส่วนต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น ตัวนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์ตัวหนึ่งที่กำหนดให้ว่ามันจะต้องมีการบริหารจัดการแร่ให้มันเกิดประสิทธิภาพนะครับ ตัวนี้ก็คือว่า จะเห็นว่าว่าพัฒนาการมันก็จะดีขึ้นมาโดยลำดับ นะครับผมขอพูดในฐานะของ คนที่เคยมีประสบการณ์แล้วกันในเรื่องของเนื่องจากว่าผมเคยเป็น อธิบดีกรมทรัพยากรธรณีนะครับแล้วก็เป็นปัจจุบันผมก็เป็นนายกสมาคมเหมืองแร่ประเทศไทย แล้วก็เคยอยู่ในกลไกของการบริหารจัดการแร่ภายใต้พรบฉบับใหม่นะครับซึ่งมีการปฏิรูปและจากเดิมเนี่ยนะครับก็ อาจจะมีเรื่องของการขออนุญาต แล้วก็ให้ภาคผู้ประกอบการเนี่ยไปขออนุญาต แล้วก็ ไปตามหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขออนุญาตทำแร่ขออนุญาตทำใช้ประโยชน์พื้นที่ต่างๆ พวกนี้ แล้วก็เพียงแต่ว่ากระบวนการนั้นอาจจะยังไม่มีเรื่องของภาคประชาชนเข้าเข้ามามีส่วนร่วมมากมากนัก แต่ว่าเมื่อปฏิรูปแล้วนะครับก็จะมีมา กระทรวงต่างๆนะครับผู้แทนกระทรวงผู้แทนกรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นะครับเกี่ยวข้องในกระบวนการพัฒนาแร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสำรวจในการทำเหมืองในการ แต่งแร่ในกระบวนการผลิตอะไรต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับแร่ทั้งหมด แล้วก็มีผู้แทนของภาคประชาชนก็มีผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับแล้วก็มีนักวิชาการนะครับผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยอะไรพวกนี้ก็มาอยู่ด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นกลไกกลางๆนะครับ ทีนี้เรื่องการกำหนดนโยบายเนี่ยมันก็มาจากกระบวนการ ที่ว่านี้ก็คือเวลาทำเรื่องของแผนแม่บทหรือยุทธศาสตร์ต่างๆ มันต้องผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมนะครับในเรื่องของ การที่จะ มีการทำในเรื่องของ technical meeting หรือว่าประชุมทางวิชาการนะครับ โดยภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมาคุยกันกำหนดประเด็นว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของแร่นะครับการพัฒนาแร่มันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการ จัดในเรื่องของ กลุ่มเฉพาะนะครับว่า คนนี้มีความคิดเห็นอะไรยังไงเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับในเรื่องของทิศทางของการพัฒนาแร่ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีการจัดประชาพิจารณ์ใหญ่นะครับ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่า ตัวนี้ก็เป็นกระบวนการที่จะมีส่วนร่วมแล้วก็สร้างการยอมรับว่าแผนแม่บทฉบับนี้จะเป็นแผนแม่บท บริหารจัดการแร่ของประเทศไทยนะครับในรอบ ห้า ปี นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นทิศทางที่อยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์ แร่ ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็เวลาจะมีเรื่องของนโยบายเกี่ยวกับแร่ต่างๆ เวลามีปัญหาอะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องมา ดูเรื่องของประเด็นปัญหาว่ามันแร่ตัวไหนพัฒนาไปแล้วมันมีปัญหามีติดขัดในในส่วนใดตัวนี้ก็สามารถที่จะกำหนดเป็นนโยบายได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่า สร้างกระบวนการ ยอมรับแล้วก็การพัฒนาแร่มีทิศทางแล้วก็ตรงกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ ถ้าภาคประกอบการนะครับเห็นว่า ในเรื่องของ แร่ตัวนี้เนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องมีการกำหนดให้เป็น มีการดำเนินการในด้านใดด้านหนึ่งเพื่อที่จะส่งเสริมให้ให้มีการนำแร่ไปใช้ประโยชน์หรือว่าแร่ไม่พอใช้หรืออะไรพวกนี้นะครับผมว่าก็สามารถที่จะเสนอเป็นกรอบเสนอให้ออกเป็นนโยบายซึ่งจะอยู่ภายใต้กรรมการนโยบายบริหารการแร่แห่งชาติตัวนี้ได้นะครับซึ่งก็ต้องผ่านคณะอนุกรรมการต่างๆที่ ที่จะมีการศึกษาเรื่องนี้แล้วก็ภายใต้คอนรหรือคณะกรรมการนโยบายบริหารการแร่แห่งชาติเขาจะมีชุดต่างๆที่จะมากลั่นกรองพวกนี้ก่อนขึ้น ไปที่กรรมการชุดใหญ่ตัวนี้ก็ถือเป็นประสบการณ์ผมที่ เมื่อตอนทำงาน ในฐานะฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการนโยบายบริหารการแร่แห่งชาติซึ่งอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีกับอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ก็เป็นเลขาร่วมนะครับก็จะเป็นคนที่รับข้อมูลปัญหาต่างๆนะครับเอามา พิจารณานะครับกำหนด เป็นให้อยู่ในแผนแม่บทหรือกำหนดให้อยู่ในนโยบายต่างๆเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะเรื่องได้ครับ